Ginseng ครีมนี่คือ
เป็นโสมทองคำสกัดสด
มันพิเศษยังไง
มันพิเศษกว่าตัวอื่นก็คือตรงที่มันเป็นครั้งแรกที่เซวาเนี่ยทำเป็นเจลครีม
อืม
คือปกติก็จะเป็นเซรั่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เป็นเหมือนกับขั้นสุดของเซวา ใส่ส่วนผสมที่แบบว่า extra และที่สำคัญก็คือผลิตที่โรงงานที่เกาหลีเลยค่ะ
อือฮึนี้ถามง่ายๆเลยเนาะว่าแบบว่าใช้เพื่อเพราะว่าครีมมันมีนวัตกรรมที่แตกต่างกันแต่ว่าอันนี้คือเพื่อ lift เพื่อ
เพื่อให้หน้าเราเด็กลง
อืม
ชะลอวัย และทำให้หน้าเราเนี่ยเหมือนกับแบบดู bright ขึ้น ดูดีขึ้น
อืม
หน้าสามารถที่จะแบบว่าเหมือนกับอิ่มน้ำชุ่มชื่น แล้วก็ฟูน้ำอยู่ตลอดเวลาค่ะ
โสมเนี้ยจะบอกว่าเป็นโสมที่เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของโรงงานระดับโลกของประเทศเกาหลีเลย ซึ่งเราอะไปกันเองไป
และเราได้เอกสิทธิ์หนึ่งเดียวด้วย
ใช่เอกสิทธิ์หนึ่งเดียวเลย เป็นเจ้าแรกในเมืองไทยเลยที่ทำเทคโนโลยี Ginsenology นี้
ไอ้เทคโนโลยีนี้เนี่ยเพื่อความง่ายกับคนที่เขาติดตามอยู่ตอนนี้เนาะมันพิเศษยังไงนะวุ้น
คือเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันคือเทคโนโลยีที่นำโสมใช่ป่ะโสมของเราก็ต้อง 6 ปีนะคะโสมก่อนหน้านี้ไม่ได้คือเราไปตั้งแต่ฟาร์มแล้วเราก็ไปดูการคัดเกรดเลย
เออ
ก็จะมีโสม 1 ปี 2 ปี 3 ปี แต่ว่าโสมที่ดีที่สุดและมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือโสม 6 ปี
6 ปี
อืม
เราก็เลยเลือกโสม 6 ปีมาให้โรงงานนะคะทำการเพาะบ่มแล้วก็มันจะออกมาเป็นโสมทอง สกัดออกมาเป็นดอกโสมแล้วก็สกัดออกมาเป็นครีมของเจนนี่นี่แหละครีมโสมทองคำจะบอกว่าครีมนี้นะมันคือการตอบโจทย์ของผู้หญิงทุกคนมากๆที่กำลังต้องการ
ทุกคน
อืม
คือแทบจะไม่ต้องพึ่งหมอเลยอะเพราะว่าตัวนี้มันมีจุดเด่นก็คืออะไรนะเจนนี่ที่เราคุยกัน
ใช่คือ ไฮยา
เออไฮยา
คือปกติเนี่ยคนจะได้ยินเยอะมากเรื่องของใส่ไฮยาเข้าไปในเซรั่มใส่ไฮยาเข้าไปในครีมแต่
อ่าถูก
ค่ะ
ของเราเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นก็คือเราจะใส่ไฮยาทั้งโมเลกุลเล็กและโมเลกุลใหญ่เข้ามาในเจลครีมของเรา
อืม
ให้ทุกคนได้ลองใช้เพราะว่าสารสกัดนอกจากที่เราพูดออกมามันจะมีตัวหนึ่งที่เจ๋งมากๆที่อยากให้ทุกคนได้ลองเปปไทด์
คือ
8 เปปไทด์8ปกติเปปไทด์มันมีหลายแบบเป็นโปรตีนที่เป็นอาหารผิวของผิวหน้าของเราอยู่แล้วครีมโสมทองคำของเจนนี่เนี่ยเราใส่เป็นตัวเปปไทด์8ตัวนี้เนี่ยการทำงานเขาจะเหมือนโบท็อกซ์นึกออกไหมคือเวลาหน้าของเราอ่ะมันยืดมากเกินไปอ่ะมันก็จะเกิดริ้วรอยแต่ตัวนี้เนี่ย
อืม อืม
ก็จะไปบอกไว้
ก็จะเป็นบล็อกไว้นึกออกปะคะระบบประสาทของเราก็จะบล็อกไว้คือเวลาล้างออกมันก็จะออกไปนะมันไม่ใช่เป็นโบท็อกที่มันฉีดเข้าผิวนะแต่ว่าการทำงานมันเหมือนกันเพราะฉะนั้นผิวคุณก็จะตึงเรียบเนียนขึ้น
อืม
point หลักของครีมโสมทองคำก็คือการเติมออกซิเจนให้กับผิว
อืมมันดียังไงการเติมออกซิเจนให้กับผิว
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเวลาเราทาครีมเนี่ย
อ่า
เราไม่ควรที่จะรู้สึกว่าหนักหน้าจนเกินไป
อืม
คือเราควรที่จะทาเรารู้สึกว่าสบายผิว
อืม
แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยหน้าเราจะยิ่งนุ่มยิ่งเด้งทุกครั้งที่เราล้างหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหน้าเราอะล้างออกมาแล้วมันแบบว่าผลลัพธ์มันเห็นจริงๆเวลาเราส่องกระจกอะค่ะ
อืม อืม อืมเมื่อกี้พูดถึงราคาอ่ะราคา
เราตั้งไว้ 3,900 ค่ะ แต่ว่าพิเศษเลยออกรายการครั้งแรกกับพี่วูดดี้เราให้ 1,590 ค่ะ
นี่
1,590 พี่ดี
และแถมด้วยแถมด้วย
แล้วก็แถ
แถมด้วย
มีของแถมด้วย
มตัวน้ำตบที่เป็นตัว hero product เรา2ซองค่ะ
ก็คือครีมโสมทองคำของเจนนี่นะคะเซวา Golden Ginseng Cream 1กระปุกบวกกับเซวา Enzyme Essence ก็คือน้ำตบโสมแดงอีก2ซองทั้งหมด 1,590 นี่ค่ะ
ส่งฟรีด้วย
ทั่วประเทศ